มาตามติดชีวิตการทำงาน 1 วันของ Game Artist ผู้ออกแบบและวาดภาพองค์ประกอบต่างๆภายในเกม ว่าใน 1 วันจะเป็นอย่างไร นี่คือรูบี้สาววัย 30 ปี อาศัยอยู่ใจกลางกรุงโตเกียว อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็น่ารักใช้ได้เลย ชีวิตของรูบี้ก็เหมือนกับสาวญี่ปุ่นทำงานออฟฟิศทั่วไป เมื่อตื่นนอนแล้วรูบี้ก็จะอาบน้ำแต่งตัว แต่งหน้าทำผม ก่อนจะทำอาหารเช้าเบาๆ แบบคนรักสุขภาพกับกาแฟสักแก้วยามเช้า เพื่อเติมพลังให้สดใสก่อนไปทำงาน รูบี้เดินทางจากที่พักไปที่ทำงานราว 20-25 นาทีโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งตอนแรกรูบี้ก็พักกับพ่อแม่ที่เมืองคานากาวะก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในเมืองเพราะว่าเดินทางสะดวกกว่า ซึ่งเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้ามาไม่ไกล และแล้วรูบี้ก็มาถึงยังที่ทำงานของเธอ รูบี้ทำงานเป็น game artist หรือนักออกแบบและวาดภาพองค์ประกอบต่างๆภายในเกม มาแล้วกว่า 6 ปี Square Enix หนึ่งในบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ผู้สร้างเกมอย่าง Final Fantasy ซึ่งมีพนักงานในบริษัทถึง 3,500 คนเลยทีเดียว ในสถานการณ์ตอนนี้หลังจากโควิดก็มีพนักงานบางส่วนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน ทำให้ภายในออฟฟิศช่วงนี้มีผู้คนในที่ทำงานไม่หนาแน่นมากนัก สิ่งที่รูบี้จะทำเลยก็คือการเช็คอีเมล การตอบกลับเมลต่างๆให้เสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะเริ่มทำงานออกแบบ ซึ่งวันนี้รูบี้ก็ทำการออกแบบโปสเตอร์โปรโมท Final Fantasy Brave Exvius รูบี้ก็ทำไปแล้วกว่า 80% ซึ่งเธอเองก็คาดว่าน่าจะเสร็จวันนี้นะ ในการทำงานรูบี้ยังคงมีงานอีกหลากหลายโปรเจกต์ที่จะต้องทำ รวมไปถึงการทำงานร่วมกันกับทีมงานฝ่ายอื่นๆ และตอนนี้รูบี้ก็ยังคงเป็นผู้กำกับดูแลโปรเจกต์เกมอย่าง Chocobo GP และนี่คืองานที่รูบี้ทำการออกแบบคอนเซปต์เป็นภาพสเก็ตที่ใช้เวลาวาดเพียง 1 วัน ต่อจากนี้จะมีการพูดคุยกันของทีมงานในการปรับปรุงแก้ไขส่วนต่างๆ เช่น ใบหน้า ท่าทางของตัวละคร เพื่อให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ การออกแบบตัวละครหรือองค์ประกอบต่างๆ ในเกมนั้นจะต้องใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในการออกแบบมากเลยทีเดียว อย่างงานที่รูบี้ออกแบบแล้วรู้สึกภาคภูมิใจเลย ก็จะเป็นปกแผ่นเกม Final Fantasy Fable Chocobo Dungeon ขณะนี้เวลาเที่ยง รูบี้มาคุยกับ Game Director หรือผู้กำกับเกม เพื่อที่จะออกแบบชุดให้กับตัวละครเนื่องในเทศกาลวันฮาโลวีน รวมถึงออกแบบไอเทม อาวุธต่างๆ ที่ตัวละครจะต้องมีและเปลี่ยนไปตามเทศกาลนั้นๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาพักกินข้าวกลางวัน ที่ Square Enix มีอาหารกลางวันสำหรับพนักงานฟรี ซึ่งเป็นสวัสดิการของพนักงานที่นี่ ในช่วงกลางวันรูบี้กับเพื่อนพนักงานจะมากินข้าวด้วยกันเสมอ เพื่อนๆของรูบี้ก็ทำงานใน Square Enix เช่นเดียวกัน ซึ่งข้อดีของการที่บริษัทมีอาหารกลางวันให้กับพนักงาน ได้มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันแบบนี้ ก็จะทำให้คนในบริษัทได้เจอกันในทุกๆฝ่าย สามารถพูดคุยปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดการทำงาน สร้างการปฏิสัมพันธ์ในองค์กร และพื้นที่สำหรับพูดคุยของคนที่มีความชอบเรื่องเกมเหมือนกัน มาพูดคุยสนุกสนาน ลดความเครียดจากการทำงาน สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับพนักงานในบริษัท และยังเป็นสถานที่ที่สามารถคิดไอเดียใหม่ๆได้ ไม่จำเป็นแต่ที่นั่งโต๊ะทำงานเท่านั้น คล้ายๆกับแนวคิดของบริษัทใหญ่ๆเลย หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จ วันนี้รูบี้มีประชุมร่วมกับทีมงานในโปรเจกต์ Chocobo Dungeon เพื่อพูดคุยและวางแผนตัวเกมในอนาคต ซึ่งวันนี้รูบี้ก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไร ทีมงานทุกคนทำงานราบรื่นเรียบร้อยดี เมื่อมีเวลาเหลือจากการประชุมรูบี้ก็จะมาวาดภาพต่อ ซึ่งส่วนที่ยากที่สุดของการทำงานก็คือการหาไอเดียใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งก็ต้องมีเวลาที่เราเกิดหมดไอเดีย นึกไม่ออก แต่รูบี้ก็บอกว่าต้องวาดต่อไปเรื่อยๆก่อน เพื่อให้งานเดินต่อไปให้ได้ ซึ่งก็จะต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงานมากเลยทีเดียว แต่เมื่อเราทำงานไปเรื่อยๆ ในไม่ช้าไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ก็จะกลับมาอีกครั้ง นี่คือวิธีที่รูบี้บอก แล้วคุณผู้ชมนะครับ มีไอเดียอะไรในการหาไอเดียใหม่ๆ ให้กับตัวเองบ้าง นี่คืออาวุธที่รูบี้ออกแบบให้กับตัวละครใช้ในเกม เมื่อสร้างเสร็จ ส่วนของเธอก็จะถูกส่งต่อให้กับแผนกฝ่ายทำ 3D ต่อไป และแล้วงานรูบี้วันนี้ก็จบลง เวลา 6:30 ซึ่งวันนี้รูบี้ทำอาหารเย็นกินเองเช่นเคย และคนที่ทำงานเกี่ยวกับเกม จะพลาดการเล่นเกมกับเพื่อนๆในช่วงเย็นได้อย่างไร รูบี้จัดการเล่นเกมกับเพื่อนๆของรูบี้อย่างสนุกสนาน โดยปกติแล้วเธอจะเล่นเกมกับเพื่อนจนถึงเวลา 4 ทุ่ม ก่อนจะไปอาบน้ำและเข้านอนไม่เกินเที่ยงคืน เป็นไงบ้างครับ วันนี้จบกันไปแล้วกับ 1 วันของเกม Artist หรือนักออกแบบเกม อยากทำอาชีพนี้กันหรือเปล่านะครับ คิดเห็นอย่างไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือมีข้อติชมอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ